โครงการอาสาตาจราจรนะครับเรียกได้ว่าเป็นโครงการที่ดำเนินภารกิจมานะครับเป็นปีที่สี่ต่อเนื่องกันแล้วนะครับทางด้านของพลตำรวจโทสำราญนวลมาผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยภาคีเครือข่ายนะครับร่วมแถลงผลการส่งคลิปกล้องหน้ารถในโครงการอาสาตาจราจรโดยย้ำว่าผู้ขับขี่ต้องปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัดครับ เมื่อวานนี้พลตำรวจโทสำราญนวลมาผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยพลตำรวจโทนิธิธรจินตกานนท์ผู้บัญชาการศึกษาหัวหน้าคณะทำงานเสริมสร้างภาพลักษณ์ตำรวจจราจรศูนย์บริหารงานจราจรสำนักงานตำรวจแห่งชาติร่วมด้วยภาคีเครือข่ายร่วมแถลงผลการขับเคลื่อนในโครงการอาสาตาจราจรนะครับซึ่งเป็นการดำเนินการต่อเนื่องเป็นปีที่สี่โดยยังคงมอบเงินรางวัลให้กับเจ้าของคลิปกล้องหน้ารถที่บันทึกอุบัติเหตุทางถนนหรือการกระทำผิดกฎจราจรที่เป็นเหตุการณ์สำคัญที่สามารถใช้เป็นหลักฐานในการดำเนินคดีหรือเป็นคลิปที่เป็นอุทาหรณ์สำคัญที่จะช่วยให้ประชาชนเกิดการตระหนักรู้ในการขับขี่ตามกฎจราจรนั่นเองครับ
ครับ
โดยงานในวันนี้ครับมีการมอบรางวัลให้กับคลิปที่ได้รับการคัดเลือกประจำเดือนกุมภาพันธ์และเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวมทั้งสิ้น ยี่สิบ รางวัล เป็นเงินจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งแสน บาท โดยบริษัทวิริยะประกันภัยจำกัดมหาชนเป็นผู้สนับสนุนเงินรางวัลนะครับ ท่านพลตำรวจโทสำราญกล่าวว่าคลิปที่ประชาชนส่งเข้ามาเป็นส่วนสำคัญที่จะใช้เป็นพยานหลักฐานในการติดตามตัวผู้ขับขี่ที่เป็นผู้กระทำผิดตลอดจนเป็นพยานหลักฐานในชั้นศาลหากไม่มีคลิปเหล่านี้การจะชี้ว่าฝ่ายไหนเป็นคนทำผิดกฎจราจรอาจจะพิสูจน์ลำบากนะครับแต่คลิปที่ประชาชนส่งเข้ามาทำให้เห็นได้ชัดเจนว่าผู้ใดเป็นผู้ฝ่าฝืนกฎจราจรนั่นเองครับ
ครับ
อย่างเช่นคลิปที่ได้รับรางวัลที่หนึ่งประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับกรณีเกิดอุบัติเหตุเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
อืม
ก็คือตรงกับวันวาเลนไทน์พอดีนะครับ สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ณ บริเวณหน้าตลาดยิ่งเจริญ ถนนพหลโยธิน จากกรณีรถจักรยานยนต์หรือว่ารถมอเตอร์ไซค์ไปชนท้ายรถยนต์ ขณะเดียวกันนะครับ คนที่ขับขี่รถยนต์ลงมาจากรถ จังหวะที่เปิดประตูลงมาเนี่ยทำให้รถจักรยานยนต์คันอื่นๆ
อืม
ที่วิ่งตามหลังมาหักหลบแล้วก็ทำให้เสียหลักจนทำให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนอีกหลายคันนั่นเองครับเนี่ยฮะตามืที่เห็นในภาพเลยนั่นเองครับ
อ ม
จากเหตุการณ์ดังกล่าวเมื่อเกิดอุบัติเหตุลักษณะนี้ ผู้ใช้รถใช้ถนนต้องเพิ่มความระมัดระวัง รู้จักสังเกตเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรอบตัว เมื่อพบว่าด้านหน้ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้น ให้ชะลอรถ และไม่สมควรขับรถเข้าไปใกล้จุดเกิดเหตุ หรือหยุดเพื่อดูเหตุการณ์นะครับ ทั้งนี้ขอขอบคุณพลเมืองที่เร่งเข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบเหตุได้อย่างทันท่วงทีนั่นเองครับ สำหรับโครงการนี้มุ่งหวังให้ประชาชนช่วยกันสร้างวัฒนธรรมการขับขี่ที่ปลอดภัย สำหรับผู้ที่ต้องการเข้าร่วมกิจกรรม สามารถส่งคลิปมายังช่องทางต่างๆ ดังต่อไปนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นที่เพจอาสาตาจราจร เพจตำรวจทางหลวง เพจของกองบังคับการตำรวจจราจร รวมไปถึงเพจเครือข่ายที่เข้าร่วมโครงการอื่นๆนั่นเองครับ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้จัดทำโครงการอาสาตาจราจร ร่วมกับมูลนิธิเมาไม่ขับ บริษัทวิริยะประกันภัยจำกัด จสร้อยและสภเก้าหนึ่ง เพื่อเป็นโครงการรณรงค์เสริมสร้างวินัยจราจร ซึ่งได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่อง สู่ปีที่สี่ โครงการนี้ เป็นการเปิดช่องทางให้ประชาชน ส่งคลิปการกระทำความผิดกฎหมายจราจร และอุบัติเหตุบนท้องถนน เพื่อให้เป็น พยานหลักฐานในการติดตาม ผู้กระทำความผิดกฎหมายจราจรมาดำเนินคดี นอกจากนั้น บางคลิป สามารถนำไปเป็นอุทาหรณ์เตือนใจ ให้กับผู้ขับขี่ผู้ใช้รถใช้ถนน ด้วยความระมัดระวังและการปฏิบัติหน้าที่ และการปฏิบัติตามกฎหมายจราจรอย่างเคร่งครัด สำหรับคลิปวิดีโอทุกคลิป ที่ประชาชนส่งมาร่วม ในโครงการนั้น ทางสำนักงานชาติได้สั่งการให้สถานีตำรวจพื้นที่ ไปดำเนินการตามกฎหมาย โดยใช้คลิปดังกล่าวเป็นพยานหลักฐาน ในการดำเนินคดี และคณะทำงานจะร่วมกันคัดเลือกคลิป ที่บันทึกเหตุการณ์ สำคัญของแต่ละเดือน เดือนละประมาณสิบคลิปนะครับ เพื่อ มอบรางวัลให้กับเจ้าของคลิปดังกล่าว โดยมีบริษัทวิริยะประกันภัยจำกัดนะครับ เป็นผู้สนับสนุนเงินรางวัล โดยในวันนี้จะเป็นการมอบรางวัลคลิปที่ได้รับการคัดเลือกประจำเดือนกุมภาพันธ์และเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ขอขอบคุณประชาชนทุกท่าน ที่ได้ส่งคลิปมาร่วมในโครงการอาสาตาจราจร ขอให้ทุกภาคส่วนช่วยกันประชาสัมพันธ์โครงการนี้ อันจะเป็นการสร้างความปลอดภัยบนท้องถนนอย่างยั่งยืนต่อไป ท้ายนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติขอประชาสัมพันธ์ โครงการถนนปลอดภัย ซึ่งกำหนดให้ทุกกองบังคับการ ทุกภูธรจังหวัด คัดเลือกถนน หน่วยละหนึ่งเส้นทาง เพื่อเป็นถนนสำหรับรณรงค์ด้านความปลอดภัย ให้ผู้ใช้รถใช้ถนน ปฏิบัติตามกฎหมายจราจร ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะการสวมหมวกนิรภัย ซึ่งถนนในโครงการนี้มีทั้งหมด เก้าสิบสี่ เส้นทางนะจึงฝากประชาสัมพันธ์ให้ทุกภาคส่วน ครับช่วยกันรณรงค์การปฏิบัติตามกฎหมายจราจร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในถนนเส้นดังกล่าวครับ สำหรับรายละเอียดของคลิปต่างๆในการดำเนินการโครงการถนนปลอดภัยนะขอให้ทาง พลตำรวจโท นิธิธรนะในฐานะหัวหน้าคณะทำงาน ดำเนิน นำนำเสนอโครงการต่อไปครับ
ครับเรียนท่านผู้ช่วยผบตรครับท่านผู้มีเกียรติและก็ท่านสื่อมวลชน และผู้ที่รับรางวัล ในการพิจารณาโครงการอาสาตาจราจรทุกท่านนะครับ ในเดือนนี้มีคลิปที่น่าสนใจครับเดี๋ยวเราจะเปิดโดยฝ่ายเลขานะครับ และก่อนอื่นนะครับที่ท่านผู้ช่วยได้พูดไปแล้วนะครับว่าเรามีโครงการในเรื่องถนนปลอดภัยทุกจังหวัด นะฮะท้ายของคลิปที่ได้รับรางวัล นะครับเราจำเป็นที่จะต้องประสานงานกับโครงการ สมาชิกโครงการอาสาตาจราจร ให้ช่วยดูหน่อย นะครับว่า เมื่อเขาประกาศไปแล้วว่าโครงการถนนปลอดภัยแต่ยังมีกลุ่มกลุ่มหนึ่ง นะมาใช้ถนนหลวงเป็นที่แข่งขัน นะครับเรายัง ต้องการพยานหลักฐานเพราะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ วันที่สิบห้ามิถุนายนนี่เองนะครับเดี๋ยวเรามาชมคลิปที่รับรางวัลก่อนและท้ายสุดมาชมคลิปที่เราขอความช่วยเหลือจากสมาชิกทุกท่านนะครับเชิญเชิญชมครับ
เรียนท่านประธานและผู้เข้าร่วมประชุมในณที่นี้ทุกท่านครับในการมอบรางวัลอาสาจราจรในครั้งนี้ครับ กับผมพันตำรวจเอกสรรัตน์ศรีบุญญาภิคุครับผู้กำกับการประจำสำนักงานผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคณะทำงานเสริมสร้างภาพลักษณ์ตำรวจจราจรขออนุญาตนำเสนอคลิปที่น่าสนใจในห้วงสองเดือนนี้จำนวนทั้งสิ้นสี่คลิปครับและมีจำนวนสองคลิปเนี่ยที่เป็นการรณรงค์ตามโครงการถนนปลอดภัยของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพราะว่าผู้ขับขี่เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูในคลิปคลิปแรกเลยนะครับดูนะครับขับมาช่องทางขวาถนนลื่น เบรกปุ๊บ ศีรษะลงที่พื้นดูนะครับเนี่ยหมวกสีดำๆเต็มใบลงที่พื้นถ้าไม่มีหมวกใบนี้เกิดขึ้นอะไรจะเกิดขึ้นต่อไปครับที่ผมได้พูดคุยกับเจ้าของคลิปนะครับรันคลิปอีกทีนึงครับเจ้าของที่ได้รับรางวัลคลิปรางวัลที่หนึ่งเนี่ยเป็นผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ตามหลังมาตามหลังจักรยานยนต์คันนี้มาครับแล้วก็มอเตอร์ไซค์คันนี้ล้มลง เจ้าของคลิปเล่าให้ผมฟังว่าน้องคนนี้ครับที่ล้มลงเนี่ย นิ่งเลยแน่นิ่งอยู่พักหนึ่งและมีเลือดออกบริเวณถนนตกลงบนถนนด้วยก็คือคางเขาแตกครับอันนี้ถ้าเขาไม่ใส่หมวกนิรภัยเนี่ยก็คงไม่ใช่แค่คางครับก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุมากกว่านี้เพราะว่านอนแน่นิ่งอยู่พักแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลครับแต่ก็รู้สึกตัวสภาพรู้สึกตัวครับในตรงนี้ครับ ตรงนี้มีประเด็นที่ได้เล่ารางวัลที่หนึ่งเนี่ยเป็นประเด็นสำคัญที่คลิปเนี่ยเป็น ช่วยชี้คนช่วยชี้ ชี้ คนผิดการกระทำความผิดในครั้งนี้ครับช่วยคนดีชี้คนผิดตามวัตถุประสงค์ของโครงการนะครับรถเก๋งเนี่ยครับจอด รันคลิปอีกทีหนึ่งครับรถเก๋งจอดเขาจอดเขาไม่ได้จอดปกติธรรมดาครับเขามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นหนึ่งครั้งมอเตอร์ไซค์ชนท้ายเขาแล้วเขาจะเปิดลงมาดูว่ารถเขาถูกชนอย่างไรแต่จังหวะเปิดประตูของเขาเนี่ยเขาใช้ความระมัดระวังน้อยไปนิดหนึ่งครับอันนี้เป็นอุทาหรณ์เตือนใจสำหรับคลิปที่ได้รางวัลที่หนึ่งคลิปนี้ครับมอเตอร์ไซค์ผู้ขับขี่มอเตอร์ไซค์ทุกท่านเนี่ยครับก็ต้องขี่ด้วยความระมัดระวังต้องเบรกห้ามล้อให้ทันโดยไม่เกิดอุบัติเหตุครับ เฉพาะอย่างยิ่งคลิปนี้ฝนตกถนนลื่นก็เลยทำให้เบรกและเสียหลักล้มลงครับพนักงานสอบสวนก็ดำเนินการตามกฎหมายเป็นที่เรียบร้อยในส่วนของคลิปนี้นะครับผมครับ ขออนุญาตไปต่อที่คลิปที่สองครับ คลิปที่สองนะครับก็ เป็นการเป็นการนำเสนอคลิปที่ว่าเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นแต่อันนี้เป็นเคราะห์ดีครับ อุบัติเหตุครั้งนี้ไม่ได้เกิดร้ายแรงแล้วมีผู้สูญเสียเสียชีวิตมีแต่ทรัพย์สินได้รับความเสียหายครับสังเกตทางขวานะครับรถเก๋ง กระแทกกับรถกระบะสีดำ ลันไปเลยแล้วครับแล้วก็คือพอกระแทกรถกระบะสีดำเสร็จแล้วเนี่ยครับรถกระบะก็เกิดการเสียหลักเสียหลักแล้วข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งของถนนครับไปชนกับรถแท็กซี่ที่มาทางตรงแต่เคราะห์ดีที่ว่ารถมอเตอร์ไซค์ต่างๆเนี่ยที่มาทางสวนฝั่งตรงข้ามเนี่ยครับไม่มีคันไหนเฉี่ยวชนกับรถกระบะคันนี้เลย เป็นเหตุให้รถได้เกิดการเสียชีวิตต่างๆขึ้นก็คืออุทาหรณ์เนี่ยการขับขี่เนี่ยเราต้องขับขี่ด้วยความระมัดระวังสามารถเบรกห้ามล้อได้อย่างปลอดภัยไม่เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นครับอันนี้ก็เป็นคลิปที่ได้รับรางวัลที่สองของเดือนกุมภาครับ ต่อไปครับ รางวัลที่สามครับ บนถนนวิภาวดีรังสิตซึ่งเป็นตามโครงการถนนปลอดภัยของกองบัญชาการตำรวจนครบาลครับซึ่งรับผิดชอบโดยบกจรครับสังเกตนะครับมอเตอร์ไซค์กับรถกระบะตู้ทึบเกิดอะไรขึ้น กระบะโยกซ้าย สะกิดมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ล้มลง ก็ดีที่ผู้ขับขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยครับเขาสวมหมวกกันน็อกสวมหมวกนิรภัย ศีรษะลงกระแทกพื้นแล้วก็สามารถ ลุกขึ้นไปเจรจาชดใช้ค่าเสียหายที่กองกำกับสน.วิภาวดีรังสิตได้ครับไม่ต้องไปโรงพยาบาล admit หรือว่าต้องไปที่ศาลาสวดพระอภิธรรมครับผมครับก็เป็นตามโครงการถนนปลอดภัยที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติรณรงค์เพื่อให้ทุกคนเกิดความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินครับตำรวจไม่อยากจะจับประชาชนนะครับแต่ต้องการรณรงค์เพื่อให้ทุกท่านเกิดความปลอดภัยครับต่อไปครับไปขอเดือนมีนาคมครับขออนุญาตนำไปสู่ วัตถุประสงค์ ขอเชิญรางวัลที่สามเลยครับของเดือนมีนา ก็ถ้าตำรวจไม่เห็นคลิปนี้ครับ คนขับขี่รถเก๋งที่ผิดช่องทางเดินรถฝ่าฝืนเครื่องหมายพื้นทางและทำให้ อุปกรณ์ของทางราชการได้รับความเสียหายก็จะลอยนวลครับแต่พอคณะทำงานเนี่ยได้คลิปนี้มาแล้วเนี่ยก็ส่งไปยังสน.วิภาครับวิภาก็ออกหมายเรียกเชิญผู้ขับขี่มาทำการเปรียบเทียบปรับดำเนินคดีตามกฎหมายก็ปรับไป หนึ่งพัน บาทครับถ้าไม่มีคลิปเขาก็คงกลับบ้านสบายใจคราวหน้าก็ทำใหม่แต่พอมีคลิปก็ต้องมาเสียค่าปรับนิดนึงครับผมครับจะได้ไม่กล้าทำผิดอีกครับผมครับ ส่วนต่อไปครับเป็นคลิปที่ คราวนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติจะขอความร่วมมือเผื่อบางทีพี่น้องคณะทำงานอาสาตาจราจรเนี่ยมีท่านเปิดเปิดที่คลิปเลยนะครับสังเกตมอเตอร์ไซค์วิ่งไปวิ่งมาแหวนแป๊ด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 แต่คือตอนนี้กล้องที่เราเจอเนี่ย มันยังไม่สามารถระบุ ได้ชัดว่าผู้ขับขี่ทั้งหมดห้าสิบคนเนี่ยเป็นใครบ้างครับท่านพลตำรวจเอกไกรบุญสวดทรงรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่รับผิดชอบกำกับดูแลงานจราจรเนี่ยก็พูดว่าถนนเนี่ยเป็นถนนปลอดภัยตามที่เรารณรงค์แต่เด็กวัยรุ่นเนี่ยไม่สวมหมวกนิรภัยเลยแล้วก็นอกจากข้อหาหมวกนิรภัยเนี่ยจะต้องดำเนินคดีตามกฎหมายถ้าเกิดเราได้กล้องจาก พี่น้องประชาชนทุกท่านที่สามารถดำเนินมายืนยันตัวบุคคลได้ว่าเป็นการขับขี่ที่ลักษณะไม่ปลอดภัยประมาทหวาดเสียวหรือไม่คำนึงความปลอดภัยผู้อื่นหรือมีการแข่งรถในทางก็จะเป็นหลักฐานที่สามารถส่งฟ้องศาลเพื่อให้ศาลมีคำพิพากษาลงโทษผู้กระทำผิดและก็ริบรถตก ริบรถ ริบรถมอเตอร์ไซค์ที่ใช้ในการกระทำผิดต่อไปได้ครับถ้าท่านใดมีคลิปที่ชัดเจนเนี่ยก็เชิญชวนส่งมาได้เลยครับคณะกรรมการก็พร้อมจะพิจารณาให้รางวัลในเดือนต่อๆไปครับผมครับขอบพระคุณครับ
ลำดับต่อไปค่ะขอเรียนเชิญนายแพทย์แท้จริงสิริพานิชเลขาธิการมูลนิธิเมาไม่ขับได้กล่าวถึงหลักเกณฑ์การคัดเลือกและผลการพิจารณาในครั้งนี้ค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ครับเรียนท่านผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับและท่านนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ทุกๆท่านรวมทั้งผู้ได้รับรางวัลด้วย นะครับหลักเกณฑ์มีไม่เยอะครับ ถ้าช่วยคนดีชี้คนผิดได้ นะท่านได้รางวัล แต่ นะรางวัลนี้มีจำกัด <laughs> เดือนละสิบรางวัลคลิปส่งมานี่ เป็นเป็นพันนะนะครับก็จะลำบากในการคัดเลือกและคัดได้แค่สิบคลิป และลำบากกว่านั้นอีกเพราะว่าเวลาเจ้าหน้าที่โทรไปบอกว่าท่านได้รับรางวัลเนี่ยท่านก็จะไม่เชื่อหลายท่านก็บอกว่ามันไม่มีหรอกโครงการอย่างเงี้ย <laughs> เป็น call center หรือเปล่าบางทีก็วางสายไปนะกว่ากว่าจะติดต่อได้ <laughs> เชิญท่านมารับรางวัลได้นี่ก็ต้องพูดกัน หลายหลายหลายครั้ง ผมไปถามท่านบอกว่าไม่เคยคิดเลยครับว่าจะได้รับรางวัล นะก็ส่งคลิปมาเพราะว่าเห็นคนทำผิดอ่ะ นะแต่ว่าเออพอได้รับรางวัลนี่เดี๋ยวกลับไปนี่จะเอาไปลงโซเชียลว่าโครงการนี้มีจริงๆโครงการนี้จะเสียอย่างครับท่านรอง ท่านผู้ช่วยเราไม่มีการประชาสัมพันธ์ไม่มีงบประมาณในการประชาสัมพันธ์นะก็จะประชาสัมพันธ์จากปาก ต่อปาก นะครับแล้วก็ผ่านทางสถานีวิทยุจสร้อยกับสวพเก้าหนึ่งแต่ก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี นะครับผมคิดง่ายๆฮะท่านผู้ช่วยถ้าประชาชนทุกคนเนี่ยนะครับร่วมกันเป็นหูเป็นตาเนี่ยเห็นอะไรไม่ดีส่งเข้ามา ต่อไปในอนาคตเนี่ย มันจะไม่มีคนทำผิด เพราะเขาจะกลัวตาวิเศษเหล่านี้นะครับ ที่อยู่บนท้องถนน นะตำรวจคงไม่สามารถจะไปยืนได้ในทุกจุด แต่ประชาชนเนี่ยอยู่บนทุกจุดเลย นะครับ ขอบพระคุณครับ